มลเบิร์นให้อะไรกับเราบ้าง EP 2 ให้ skill การทำอาหารค่ะ หลายๆ คนรวมถึงตัวติ๊กเองด้วยอยู่บ้านที่ไทยไม่เคยแม้แต่จะเข้าครัว ตัวติ๊กเองเนี่ยอย่างเก่งเลยนะ ก็มีทอดไข่บ้าง แล้วก็มีต้มมาม่าบ้าง นอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นแม่รับผิดชอบ อย่าว่าแต่เรื่องหุงข้าวอยู่บ้านไม่เคยหุงเลย คนที่บ้านก็ไม่หุงข้าว บ้านติ๊กซื้อข้าวถ้วยจากตลาดเอา แต่ skill นี้จะเกิดขึ้นทันทีเมื่อมาอยู่ต่างประเทศค่ะ เพราะว่ามันคือการเอาตัวรอด แน่นอนมาอยู่ต่างถิ่นต่างแดนอยากกินอาหารไทยแต่มันแพงซะเหลือเกิน จะกินบ่อยๆ ก็ไม่ไหวเนาะ และด้วยความจะเอาตัวรอดของติ๊ก จึงทำให้เกิดคอนเทนต์การทำอาหารขึ้นมานั่นก็คือเด็กติดผง เชื่อว่าคนไทยในออสเตรเลียหลายๆ คนจะต้องเคยเห็นคอนเทนต์เด็กติดผงนี้ผ่านหูผ่านตากันมาบ้าง หลายคนจะเห็นได้ว่า skill การทำอาหารของติ๊กเนี่ยคือ basic มาก ใครๆก็ทำได้ เพราะติ๊กใช้ผงเกือบจะสำเร็จรูปเร็ว ง่าย ทานได้ อร่อยนิดนึงก็ยังดี ทั้งหมดนี้ทุกคนที่เห็นคอนเทนต์ติ๊กสามารถหาซื้อได้ และทำตามได้ง่ายๆ รวมถึงเมนูขนมต่างๆ ที่เชื่อว่าหลายคนคงไม่คิดว่าจะทำได้ในต่างแดน เช่น ขนมโตเกียว หรือมินิเครปหมูหยองพริกเผาที่ติ๊กเคยทำจากแป้งสำเร็จรูปที่อยู่ในโคอันละกระปุกละไม่กี่ดอลตัวติ๊กเองก็รู้สึกว้าวกับตัวเองอยู่เหมือนกันนะ เราเก่งนี่หว่าทำได้ขนาดนี้เลย บางเมนูถ่ายให้แม่ดูแม่ยังแทบจะไม่เชื่อเลยทุกคน แม่บอกว่าอยู่บ้านไม่เคยเห็นทำ ก็ใช่ไงแม่อยู่บ้านเราอ่ะมันหาซื้อได้ง่าย บางคนอยู่บ้านไม่เคยเข้าครัวเลย แต่มาอยู่เมลเบิร์นเรียน cookery จ้ะ เรียนเชฟไปเลย เรียนทำอาหารไปเลย บางคนก็มาได้ skill จากการที่ไปทำงานร้านอาหารไทย อยู่บ้านไม่เคยเข้าครัวเลย แต่ต้องไปเป็นมือผัด มือแกง มืออองเทร่ แล้วก็ครูพักลักจำมา บางคนอยู่ไทยจะเป็นอะไรไม่รู้แหละ แต่อยู่ออสเตรเลียน่ะเป็นเชฟนะ เออ ไหนคนที่ไปอยู่ต่างประเทศช่วยมา confirm ซิว่าเพิ่งเปิดการ skill การทำอาหารเนี้ยเมื่อตอนที่ตัวเองย้ายไปอยู่ที่ต่างประเทศหรือเปล่า ติ๊กเชื่อว่า 90%ต้องได้ skill นี้กลับติดตัวมาค่ะ